แต้ม ไหนล่ะผู้ชายที่แกนัดให้ฉันมาดูตัวด้วยอะ ทำไมต้องมานัดที่ร้อนๆแบบนี้เนี่ย และไอแอปหาคงหาคู่อะไรที่แกใช้เนี่ยมันเชื่อถือได้ซะที่ไหน
พี่เปิ้ลคะ เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ใช้แอปหาคู่กันแล้วไหม ปกติจะตาย แล้วอีกอย่างนะคะ มีคนให้เราแมทด้วยอะก็ดีแค่ไหนแล้ว
ถ้าโปรไฟล์มันตรงตามที่เขาสร้างมามันก็ดีอยู่หรอกแกไม่กลัวมิจฉาชีพหรือไง
หนูก็เลยต้องให้พี่มาเป็นเพื่อนยังไงคะ นั่นไงคะพี่เปิ้ล
คนนี้เหรอไต่เต้มหลบก่อน หลบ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 
ทำไมล่ะคะพี่
โอ้ยแกไม่เห็นสภาพมันหรือไงขับแค่ซาเล้งทำไม แกอยากจะเป็นเมียคนเก็บขยะหรือไงฮะ
แต่เขาบอกหนูว่าเขาเป็นนักธุรกิจนะคะ
แกโดนต้มแล้ว
พี่คะ ยังไงแต้มก็นัดเขามาแล้วอะ ตามมารยาทแล้วแต้มก็ต้องออกไปเจอเขา เราทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
โอ้ยแกจะโง่ไปถึงไหนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีมีดมีปืนจี้แกไปเรียกค่าไถ่ขึ้นมาแกจะทำยังไงฮะ เฮ้ย หลบไปเลยนะ
คุณแต้ม
เอ่อคุณยอด เอ่อฉัน ฉันเพิ่งถึงค่ะ นี่พี่สาวฉันนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จัก
เอามือสกปรกของแกออกไปเลยนะ สภาพอย่างแกไม่น่าจะลิอาจมาเด็ดดอกฟ้าอย่างน้องสาวของฉันได้ มีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่เปิ้ล
กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะแต้ม แกก็เห็นแล้วนี่ว่ามันไม่ตรงปกอ่ะ พ่อแม่หาคนดีๆให้แกแกก็ไม่ชอบ
นี่ครับ ดอกไม้ถึงมันอาจจะเย็นไปหน่อยแต่ผมก็ตั้งใจเอามาให้คุณนะครับ
เอากลับคืนไปเลยนะไอ้กระจอก แล้วอย่ามายุ่งกับน้องสาวกูอีก
พี่เปิ้ล แต้มให้พี่มาสแกนช่วยก็จริง แต่การตัดสินใจทั้งหมดอะขึ้นอยู่กับแต้มไหม พี่ถามแต้มหรือยัง
ทำไมฉันต้องถามแกจะเอามันเหรอ ดูสภาพมันสิ คนสวนที่บ้านอ่ะยังดูดีกว่านี้เลย
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมแต่งตัวมาไม่สุภาพในวันนี้
คุณไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ พวกฉันต่างหากที่ต้องขอโทษ มันหมดยุคแล้วนะคะ ที่จะมาดูถูกคนที่ภายนอก เท่าที่คุยกันมาหนึ่งเดือน ฉันชอบทัศนคติของคุณนะคะ งั้นเรามาลองคบกันดู ถ้าเกิดว่ามันไปต่อไม่ได้ เราก็แค่เป็นเพื่อนกันแค่นั้นค่ะ
ได้ครับ
แต้ม ก็แล้วแต่แกแล้วกันนะ แล้วอย่ามาร้องไห้สมสารกลับมาหาฉันแล้วกัน นี่ฉันจะบอกกฎเหล็กไว้ให้เลยนะ ห้ามมาเอาเงินของน้องสาวฉันใช้เด็ดขาด
พี่คะ อย่าพูดจาดูถูกคนอื่นแบบนี้นะคะ ต่อให้เขาจะเป็นพ่อค้า เขาก็ทำมาหากินนะคะ
ซองนี้ฉันเห็นมาเยอะแล้ว ไม่เป็นพวกขอทาน ก็เป็นพวกปลิงดูดเลือด ไอ้ผู้ชายกระจอก รถที่มันจะขับอ่ะยังไม่มีเลย
ต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ ที่ไม่ได้มองผมแค่เปลือกนอก ผู้หญิงแบบคุณในสมัยนี้เนี่ย หาได้ยากมากแล้วนะครับ
ดอกไม้พังหมดเลยอ่ะ ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ดอกไม้นี้เดี๋ยวไว้ผมซื้อให้คุณใหม่แล้วกันไปเดี๋ยวเราไปเดทกันต่อดีกว่า ไปที่รถกันเลยนะครับ เอ่อ คุณแต้มครับ ไม่ใช่คันนั้นครับ รถผมคันนี้
ขอบใจมากครับ ที่มาช่วยเราให้คนแก่นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
โอ้ยปวดท้องนะ ผมขอขอฝากรถหน่อยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
การแต่งงานของพวกเราสองคนค่ะพี่เปิ้ล พี่อาจจะมองว่ามันเร็วไปนะคะสำหรับหกเดือน แต่แต้มมั่นใจแล้วค่ะ ว่ายอดเขาเป็นคนดี
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมรับรองว่าผมอ่ะจะดูแลแต้มเป็นอย่างดี และผมอ่ะจะไม่ทำให้แต้มลำบากอย่างแน่นอนครับ
ก็ ยินดีกับพวกเธอทั้งสองคนด้วยแล้วกันนะ เท่านั้นแต้มเชื่อพี่อ่ะ เธอก็คงไม่มีโอกาสได้มาเจอคนดีๆแบบนี้